อย่างที่เกริ่นเอาไว้นะคะในช่วงคิดถึงคุณจังวันนี้เรามีวงละอองฟองค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ๊ะ ออนแล้วก็แมน
ครับผม
ต้องบอกว่าละอองฟองนี่โอ้โหอยู่ในแวดวงการดนตรีมายาวนานมาก สิบเจ็ดสิบแปด ปีนะ
ครับ
แต่แต่รุ่นแรกเริ่มเลยนะคะก็ยังเป็นคุณเอ๊ะอยู่แล้วก็ยังเป็นคุณแมนอยู่นะคะและสมาชิกคนอื่นๆก็เปลี่ยนไปโดยเฉพาะนักร้องนำที่เคยเป็นชมพู่ใช่ไหม
ครับ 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 ใช่ครับ
ตอนนี้มาเป็นน้องออนแทนเป็นรุ่นสอง
ค่ะ
รุ่นสองครับ
เออก็ถือว่าเป็นสมาชิกคนใหม่ของละอองฟอง
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนมีห้าหรือหก
มีอยู่ห้าคนครับ
ห้าคน
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็เหลืออยู่สามคน
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวช่วงของงานเพลงชุดใหม่ๆโปรเจกต์ใหม่ๆเรามาคุยกันวันสุดท้ายนะคะ
ครับ ครับผมครับ
วันนี้เป็นธรรมดาค่ะเป็นธรรมเนียมของคิดถึงจังต้องเปิดลิ้นชักความทรงจำวัยเด็กก่อน
ได้เลยครับผม
อ๋อ
เด็กสุดคนไหนเนี่ย แน่ยกมือก่อนเลยเด็กสุดคนไหน
ต้องแย่งค่ะ
ลองลงมาโอ้ ไม่ใช่
มีเหรอ
อ่ะอันนี้วัยเด็ก
ครับ
เอ๊ะก่อนเอ๊ะก่อนเอ๊ะเป็นคนที่ไหนฮะ
ครับ เป็นจริงๆคนเกิดสงขลาครับ
คนใต้เหรอ
ครับ เกิดสงขลาครับ
อุ้ยไม่เหมือนคนใต้เลยนะผิวพงผิวพรรณ
<laughs> แต่มาอยู่กรุงเทพประมาณนานแล้วครับ
ดูเป็นคนกรุงเทพเลย
อยู่กรุงเทพตั้งแต่เจ็ดขวบครับ
อ๋อแสดงว่าเด็กๆนี่คืออยู่ใต้ตลอดอยู่สงขลาตลอด
ครับอยู่สงขลาครับ
เรียนก็ที่สงขลา
เรียนอนุบาลเรียนประถมที่สงขลาครับ
โอ้เจ็ดปีที่สงขลานี่
ใช่ครับ ครับ
ชีวิตวัยเด็กคือเต็มที่ที่นู่น
ก็เต็มที่เพราะว่าตอนเด็กๆนี่บ้านอยู่ติดทะเลเลยฮะ
อ่า
คือบ้านกับทะเลเดินประมาณสักร้อยเมตรได้
โอ้โหดี
ครับ ก็ไปเล่นน้ำทะเลทุกวันอะไรตอนเด็กๆครับผม
ค่ะ อืมแล้วตอนเด็กๆซนไหมฮะ
ฮะก็ ก็โซนมากครับ
ซนคือคุณพ่อคุณแม่นี่คือคนสงขลาโดยกำเนิดเลย
คุณพ่อคนสงขลาครับ จริงๆคุณย่าเป็นคนมาเลเซียครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่าเป็นลูกเสี้ยวมาเลนะครับ
อ๋อเป็นลูกเสี้ยว
อยู่ปีนังครับ
อ๋ออยู่ปีนังอืม
ใช่ครับ อยู่ปีนัง แล้วเผอิญคุณย่าก็ย้ายมากับคุณคุณปู่มาอยู่ที่
เป็นเกาะที่สวยนะ
ใช่ครับ มาอยู่ที่เอ่ออำเภอสะเดาที่อยู่เป็นด่านด่านประดังเบซา
อืม อ๋อ เออเออพี่เคยไปแถวลันเตาอะไรอะลันตาลันเตานั่นแหละอ่า
ครับผมครับนั่นฮะ แล้วก็มี
ก็ถือว่าเป็นจังหวัดที่สวยงาม
ครับผม
ทางใต้ของเรา
เป็นมรดกโลกด้วยนะครับอืมปีนัง
มรดกโลกใช่ใช่ มีหลายที่ที่น่าเที่ยวเลยล่ะอืม
ฮะ
แล้วแมนล่ะคะ
ครับผม
ข้ามข้ามน้องนุ่นคนสุดท้องคุยทีหลังแมนล่ะคะ
<chuckles> ก็เป็นคนนนทบุรีฮะ
อ๋อแถวแถวนี้เอง
ครับ ครับแต่ก็คือชีวิตตั้งแต่เด็กๆก็เดินทางตลอดก็ไป อ่านครปฐมบ้างตามพ่อตามอะไรเงี้ยครับคุณพ่อรับราชการอยู่มหาลัยเกษตรฮะ
อ้าวคุณพ่อเป็นยังไงฮะเป็น อ๋อรับราชการอยู่มหาวิทยาลัยเหรอฮะ
ใช่ครับก็เลยย้าย อยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
อ๋อแล้วยังไงฮะต้องเดินทางไปสอนหนังสือเหรอหรือว่าไงฮะ
ครับ อ๋อไม่ก็คือพอคุณพ่อย้ายไปที่นครปฐมผมก็ตามไป ครับก็คือชีวิตก็คือตามคุณพ่อย้ายไปไหนก็ไปอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมอืมเป็นเหมือนคล้ายๆลูกทูตอย่างนั้นนะ
ใช่ครับ
<laughs> ย้ายตามไปจังหวัดต่างๆอยู่จังหวัดไหนนานสุดนะคะ
ครับ ถ้านานสุดน่าจะกรุงเทพฮะคือครับ
อ๋อกรุงเทพ ก็คือตอนเด็กๆกันเหรอคะ
ตอนตอนเด็กๆนี่อยู่อยู่นนท์ฮะ
อยู่นนทบุรี
อยู่นนท์แล้วก็จะเรียนกรุงเทพ
อ๋อ
แล้วก็ไปอ่าไปนครปฐม
ค่ะ
ครับแล้วกลับมาเรียนที่กรุงเทพเรียนลาดกระบังฮะก็ชานเมืองแล้ว
อ๋อ อ๋อก็ย้ายไปย้ายมาแต่ก็อยู่กรุงเทพนานสุดอ่ะมาที่น้องออนบ้างน้อง
ครับ ครับ ใช่ครับ
ค่ะ
ออน
ตอนเด็กๆมาค่ะตอน
มาจากอังกฤษไหมฮะเป็นคุณนก
ไปร่วมงานมาฮะ
นี้อินเทรนด์นิดนึง
เพิ่งไปร่วมงานมาเหรอฮะ
ค่ะ
ได้รับเชิญ
ก็เป็นคนกรุงเทพค่ะ คนกรุงเทพตั้งแต่เกิด
ค่ะ
แต่ว่าพ่อเป็นคนตรังแม่เป็นคนกรุงเทพค่ะ
อ๋อพ่ออยู่เจอทางใต้อยู่ตรัง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ถ้าจำได้ตอนเด็กๆก็เวลาพ่อกับแม่ลงไปเชงเม้งไปใต้อะไรเงี้ยจะทิ้งไว้กับยายค่ะทิ้งออมไว้กับยายก็เป็นคนแบบว่าร้องไห้
อืม อืม
เป็นคนร้องตั้งแต่เด็กอะค่ะ แล้วร้องแบบหลับหูหลับตา ร้องไม่ลืมหูลืมตาคือพอพระอาทิตย์ตกดินปุ๊บก็ร้องไห้อย่างเดียว
ร้องไห้เนี่ยนะ
สามเดือนค่ะ
เป็นเหมือนเขาเขาเรียกอะไรคอลิกใช่ไหมเป็นเด็กที่แบบว่าเออร้องร้อง
ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ มันไม่มีเหตุผล
สามเดือนที่ร้องโตยังหรือว่าจะอย่างนี้
ยังยังยังประมาณประมาณสามเดือนแรกค่ะหนึ่งถึงสามเดือนแรก
อ๋อเออนี่แหละ อืม
ทำอะไรไม่ได้ทำยังไงก็ไม่หยุดก็ปล่อยให้ร้องไป
เออ เออเห็นไหมปอดเลยใหญ่เลยมัน
ค่ะก็เลย
ครับ
ค่ะเลยได้เป็นนักร้อง
ร้องมา
ต้องมาร้องเพลง
เอ
เลย
อ
นะ
แหม
อืม
แล้วเรียนเรียนก็เรียนที่กรุงเทพหรือว่าย้ายไปตรังด้วยไม่ไป
เรียนที่กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพ
แต่ว่าตอนเด็กๆจะย้ายโรงเรียนบ่อยค่ะ
เหรอฮะ
ย้ายมาสี่โรงเรียน
ทำไมฮะร้องไห้บ่อย
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เหรอโรงเรียนอะไรบ้างคะ
อยู่อนุบาลพึ่งน้อยค่ะ
พึ่งโอ้โหเธอพึ่งน้อยเลยนะเนี่ย
อยู่อนุบาลพึ่งน้อยแล้วก็แล้วก็มาอยู่โรงเรียนดรุณพิทยา
ดรุณพิทยาอ๋อ
แล้วตอนนี้ก็คือโรงเรียนเขาเหมือนกับว่าจะเปลี่ยนเป็นพาณิชย์หรืออะไรสักอย่างค่ะ เราก็เลยต้องได้โอกาสย้ายโรงเรียนอีกทีนึง
อ่า
ไปอยู่สตรีบูรณวิทย์ตรงแถวบางพลัดค่ะแล้วก็ได้เข้าราชินี
อ่า อ๋อ อ๋อเหรอ
ตอนมปลายค่ะ
ราชินีไหนฮะ
ราชินีเฉยๆค่ะ
อ๋อเหรอนี่เป็นรุ่นน้องพี่นะเนี่ย
โอเคสวัสดีค่ะพี่
เธอมาบอกว่ารุ่นไหนหนูรุ่นอะไรเหรอร้อยเท่าไหร่
หนูเหรอหนูเก้าแปดค่ะ
เก้าแปด
อ๋อร้อยฮะ
ใกล้เคียงนะฮะ
ไม่ใกล้เลยพี่เจ็ดสิบต้นๆนะไม่มันห่างกันเยอะแล้วค่ะโอ้โห
ค่ะพออยู่ราชินีก็เลยบอกว่าอยู่ยาวได้อยู่ยาวได้อยู่ยาว
อยู่ยาวเลยใช่ไหมฮะ
อื
ค่ะ
อืมแล้วชีวิตเกี่ยวข้องกับดนตรีตอนตั้งแต่เด็กๆไหมคะอย่างเอ๊ะอะ
ม ครับผมก็เล่นดนตรีตอนเด็กๆคุณแม่เป็นนักร้อง
อุ้ยทางใต้นี่เขาชอบเล่นดนตรีกันเหมือนกันนะ
ใช่ครับคุณแม่เป็นนักร้องครับร้องเพลงสไตล์แบบว่าสุนทราภรณ์อย่างเงี้ย
ค่ะ ที่ที่ทางสงขลาเนี่ยเหรอฮะ
อยู่กรุงเทพเพราะคุณแม่เป็นคนกรุงเทพใช่ครับก็ร้องเพลงแล้วผมก็จะโตมากับคุณตาเป็นผู้กำกับหนัง
อ๋อ อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าคุณตาเอ่อคุณตาชื่อสะอาดขาวสำอางครับนานมากแล้วครับ
คุณตาชื่ออะไรทานโทษ อ๋อ
ครับผม
กำกับเรื่องอะไรบ้างฮะ
โอ้โห
พอจำได้ไหม
กัณหาชาลีครับสมัยก่อนนู้น
โอ้ ชูชกกันหาชาลี
ใช่ใช่ครับใช่ครับแล้วคุณตาเป็นผู้กำกับแล้วก็คุณแม่ก็เป็นเลือดศิลปินเป็นนักร้องด้วย
อืม อืม อื
อะไรเงี้ยครับผมก็โตขึ้นมาเกิดมาก็ชอบดนตรีอะไรเงี้ยครับก็ไปหาเรียนดนตรีไทยเล่นดนตรีไทยอะไรเงี้ยครับ
ม อืม อ๋อเริ่มจากดนตรีไทย
ใช่ครับ
ชิ้นแรกที่จับคือ
อังกะลุง
อังกะลุงใต้เลยใต้เลยอังกะลุงเลยเออ
ครับอังกะลุงครับแล้วก็ไปเล่นขลุ่ยเล่นซออะไรพวกนี้ครับแล้วพอโตขึ้นมาหน่อยประมาณมัธยมก็ไปเล่นกีตาร์คลาสสิก
อืม อ๋อ อ๋อเล่นกีตาร์คลาสสิก
ครับหาดนตรีสากลเล่น
แล้วตอนมัธยมก็ยังอยู่ที่ที่สงขลาเหรอฮะ
นะครับ มาแล้วครับมาอยู่กรุงเทพแล้วครับก็มาอยู่โรงเรียนสวนบัวครับ
อ๋อมาอยู่ที่ไหนฮะพอมัธยม สวนบัว
สวนบัวเสร็จปุ๊บก็ไปต่อสามเสนครับ
เนาะสามเสนวิทยาเหรอฮะ
ใกล้ๆแถวๆนั้นนะครับครับผมครับก็เลยตั้งวง
อ๋อ แล้วแล้วเล่นให้โรงเรียนไหม
ก็เล่นครับก็เป็นวงดนตรีของโรงเรียนแล้วตอนที่ผมไปเล่นตอนนั้นผมเล่นกีตาร์คลาสสิกก่อนแล้วก็พอเราขึ้นมมสี่ก็ตั้งวงดนตรีกันแล้วตั้งวงดนตรีกันก็แบบว่าเพื่อนๆก็ชอบเล่นดนตรีกันวงนั้นก็จะมีวงผมก็จะมีคุณคงกระพันคุณหนุ่มคงกระพันใช่
อ๋อ อืม หนุ่มมาเหรอหนุ่มคงกระพันเหรออ๋อเหรออยู่ด้วยกันนะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเพื่อนผมเล่นกีตาร์ตอนนั้นนะฮะก็ไปห้องซ้อมดนตรีด้วยกันคุณเอกด้วยฮะคุณเอกแบ็คเฮดนะฮะ
อ่า เอก
เอกแบ็คเฮดนะฮะ
อ๋อเอกบัคอ๋อเหรอ
ใช่ครับก็ไปเล่นดนตรีด้วยกันแต่ก่อน
อ๋อนั่นคืออยู่วงเดียวกัน
ครับสมัยก่อนนะฮะสมัยก่อน
สมัยที่ยังอยู่สามเสนอ๋อ
ใช่ครับก็ไปเข้าห้องซ้อมปุ๊บทุกคนก็วิ่งไปจับกีตาร์หมดเลย
เออ
แล้วมันมีไม่มีใครเล่นเครื่องอื่นเลยฮะ
อะไรเอกเออเอะอะ
เอ๊ะเอ๊ะก็ต้องไปเล่นเบสแทน
อ๋อ
<laughs> ก็เลยต้องไปจับเบสเพราะว่าเพื่อนมาสามสี่คนเข้าไปเล่นกีตาร์หมดเลย
กลองมีไหม
ก็มีบ้างฮะผมก็เล่นไม่เป็นก็เลยบอกเอาจับเบสเอาเล่นเบสก็ได้แล้วผมก็เลยก็เลยหันมาเล่นเบสตั้งแต่ม
อ๋อ เออเออ
สี่ อะครับ
อ๋อแล้วตอนนั้นใช้ชื่อวงอะไรคะ
ครับผมครับ อืมโอ้โหวงแจมวงหลายหลายวงนะจำไม่ได้แล้ว
อ๋อเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆสมาชิกก็เปลี่ยนไปหลายๆคน
ไปเรื่อยๆครับ เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับผมใช่ครับ
ค่ะ อ่าก็ถือว่าเออเป็นประสบการณ์ตั้งแต่เด็กนะมีประสบการณ์ตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ ฮะฮะ
แม่ล่ะคะ
ของผมนี่เริ่มอ่ามีแววนักดนตรีตั้งแต่ปสอง
ปสองเลยเหรอคะปสองกี่ขวบเจ็ดขวบไหม
ครับก็ น่าจะต้องนับต้องไล่ดู
หกเจ็ดขวบเออเออเออ
ฮะก็
ทำอะไรคะ
คือคุณคุณแม่อยากได้ให้ของขวัญวันเกิดเป็นเป็นอิเล็กโทนตัวเล็กๆนะฮะ
ค่ะ
นะฮะก็คืออยากอยากซื้อให้ได้ให้ลูกเล่นอะไรเงี้ยแต่ผมว่าไม่คิดว่าคือคุณแม่ไม่คิดว่าจะจะเล่นได้ได้เร็วคือคือซื้อมาปุ๊บก็สักวันสองวันก็เล่นเป็นเพลงอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม เออ
คุณแม่ก็เลยรู้สึกว่า
เล่นเองคือเรารู้สึกเราจับมันเองเหรอฮะ
ใช่รู้สึกว่ามันเป็นมันกดแล้วมันเป็นเพลงได้อย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีพรสวรรค์นะคนนี้
เออเออ เออเออ
แล้วปสี่ก็เริ่มเรียนอยากเล่นดนตรีก็เล่นดนตรีไทยฮะก็ไป
โอ้เริ่มดนตรีไทยเหมือนกันเลย
ใช่ครับก็
เริ่มจากอะไรฮะ
ผมจริงๆตอนนั้นอ่าคือเริ่มจากดนตรีที่ถูกที่สุดเพราะตอนนั้นจริงๆที่ที่บ้านก็จริงๆฐานะยังไม่ค่อยดีนะก็เราก็ไม่อยากแบบไม่ไม่อยากกวนคุณพ่ออะไรเงี้ยก็เลยพ่อบอกถ้างั้นเล่นอะไรก็ได้ถูกๆแล้วกันเราบอกขลุ่ยแล้วกัน
อ่า ค่ะ ขลุ่ยอ๋อใช่อันเดียวเป่าเลยเออ
โอเค ใช่ครับก็ใช้เวลาประมาณอ่าสัปดาห์หนึ่งในการเป่าเป็นเพลงกลับมาให้พ่อฟังพ่อก็ดีใจเลยก็เลยฉายแววแล้วตอนนั้นก็เลยคิดว่า <laughs> น่าจะเล่นดนตรีครับตอนนั้นก็เล่นดนตรีไทยกับวงดนตรีนะฮะตอนนั้นอยู่ที่โรงเรียนสาธิตเกษตรที่กำแพงแสน
อืม อ๋อ ค่ะ
ครับก็เล่นดนตรีไทยมาตลอดจนถึงมมหนึ่งก็เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะสากลก็น่าสนใจนะเห็นแบบมีเห็นนักดนตรีบางคนก็เล่นกีตาร์เท่ดีอยากเล่นบ้างก็เลยไปขออาจารย์เล่นเป็นเป็นเหมือนกับเป็นชมรมดนตรีดนตรีสากลอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อ๋อ ก็เลยเริ่มเล่นดนตรีมาตั้งแต่ตอนนั้น
ใช่ครับก็เริ่มทำวงทำอะไรมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ก็เล่นดนตรีไทยไปด้วยครับ
อ๋อค่ะ
ครับก็
แล้วก็มีวงของตัวเองเหมือนกัน
ก็จริงๆตอนนั้นเรียกเรียกว่าโซโล่เลยกันเพราะเล่นคนเดียวเล่นอิเล็กโทนเล่นตามร้านอาหารเล่นอะไรเงี้ยตอน
ตั้งแต่กี่ขวบฮะ
ตั้งแต่ประมาณมหนึ่งมสองอะไรเงี้ย
โอ้โหมหนึ่งมสองเล่นตามร้านอาหารแล้วเหรอเก่งจังเลยอ่ะ
ครับก็เพลงลูกทุ่งเพลงอะไรเล่นคาเฟ่ฮะสมัยนั้นที่นครปฐม
เหรอ อ๋อ
ฮะฮะก็ประมาณนั้นเล่นแล้วก็เล่น
แต่ตัวเขาโตมาตั้งแต่เด็กๆป่ะ
ก็ตัวสูงฮะเป็นคนสูง
เอองั้นก็ต้องแบบ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้ไปแบบตามผับใช่ไหมร้านร้านอาหารเฉย
ผับเป็นลักษณะละอืมเขาเรียกว่าเป็นคาเฟ่แล้วกัน
ๆคาเฟ่
คาเฟ่
คาเฟ่แล้วเด็กๆเขาให้เข้าได้อะ
ก็คุณพ่อไปด้วยฮะจะนั่งด้วยคุมอยู่
อ๋อพ่อไปด้วยพ่อไปคุมพ่อไปคุมเออเก่งเนาะ
ครับ แล้วก็ นะฮะก็ค่อยๆพัฒนามาแล้วก็เล่นเป็นวงแล้วก็เริ่มพอขึ้นเข้ามหาลัยก็ประกวด
อื
อะไรเงี้ยครับ
มแล้วออนล่ะคะหยุดร้องตั้งแต่หยุดร้องไห้แล้วมาร้องเพลงตอนไหน
ก่อนก่อนจะมาร้องค่ะมาเรียนเปียโนก่อนค่ะเรียนเปียโนตอนตอนอายุสามสี่ขวบค่ะ
เออ ค่ะ
ตามพี่ไปเรียนคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนเพราะว่าป๊าป๊าเป็นมือกลองของวงที่คณะ
คณะอะไร
พ่ออยู่จุฬาอยู่เภสัชเหมือนกันค่ะ
อ๋อพ่ออยู่เภสัชแล้วเป็นมือกลองที่เภสัช
ค่ะ เป็นมือกลองค่ะแล้วก็พ่อก็จะไปเล่นดนตรีตามงานต่างๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยสนับสนุนบอกว่าอยากให้ลูกมีเสียงดนตรีในในจิตใจอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า แล้วหนูมีพี่น้องกี่คนนะคะ
สามคน
สามคนเล่นดนตรีหมดเลยไหม
หมดเลยค่ะผู้หญิงหมดเลยค่ะ
อ่า ผู้หญิงหมดเลยสามคนโอ้โห
ค่ะ
อ่า
<laughs> ก็เรียนเปียโนมาเรื่อยๆค่ะแล้วก็จน จนกระทั่งมาค้นพบว่าเอ้ยเราอาจจะไม่ได้รุ่งทางนี้อะไรเงี้ยค่ะ
เพราะอะไรอ่ะ
ก็เลย <laughs> เพราะว่าเพราะว่าอย่างพี่ออนเนี่ยเขาก็จะสอบเรียนเปียโนจะต้องสอบไปเรื่อยๆใช่ไหมมีสอบเทียบพี่ออนก็รุ่งรุ่งมากค่ะ
อ่าใช่ใช่ขึ้นเกรด แล้วหนูไม่สอบเลยเหรอ
หนูสอบค่ะแต่หนูก็ไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ค่ะ
หนูสอบไปถึงเกรดอะไรฮะ
<laughs> สอบถึงประมาณเกรดหกค่ะ
อ่า
ถึงประมาณเกรด
เกรดห้านี่ก็ยากแล้วเนาะ
ค่ะถึงเกรดหกของเอ่อมันมี Trinity ใช่ไหมคะ
ทรินิตี้ค่ะกับเอ่อ ของรอยัลกับทรินิตี้มั้ง
ค่ะถึงตรงนั้นก็ประมาณว่าบอกบอกแม่ว่า
อ่า
ขอขอเรียนร้องเพลงแทนสักประมาณมมมมปลายได้ค่ะมสี่
อ๋อ ตอนนั้นอยู่ราชินีแล้ว
อยู่ราชินีแล้วค่ะขอเรียนร้องเพลงแทนแม่ก็แบบอ่ะเอาสิมันก็ไปหาที่เรียนไปเรียนมีฟ้าค่ะตอนนั้นค่ะ
อ๋อเรียนมีฟ้าด้วยเออเออเออ
เรียนมีฟ้าค่ะ ก็กลับมาก็มาตั้งวงกับเพื่อนๆที่โรงเรียนค่ะก็มีวงโฟกซองไปแข่ง
อ๋อของราชินีใช่ไหมคะ
ของราชินีค่ะไปแข่งตามสถานที่ต่างๆสมาชิกในวงหนูเก๋มากนะคะ
อืม ค่ะมี
พัชชาค่ะพัชชา
อ๋อ
เอ เอฟ ค่ะ
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะแต่ว่า
อันนี้รุ่นเดียวกับพัชชาเหรอฮะ
รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกับพัชชา เอ เอฟ รุ่นเดียวกับปอง เอ เอฟ ค่ะ
อ๋อพัชชา เอ เอฟ กับปอง เอ เอฟ ใช่ใช่เขารุ่นรุ่นกัน
ค่ะ แต่ว่าพัชชาเสียงดีขนาดนั้นตอนนั้นไม่ไปเล่นกีตาร์
อ๋อเหรอฮะ
ใครร้องนะ
<laughs> เล่นกีตาร์หนู
อ๋อเหรอหนูร้องแต่พัชชาเล่นกีตาร์
หนูร้องหนูร้อง ค่ะ
แล้วปองอ่ะ
ปองก็เป็นนักร้องนำเหมือนกันค่ะตอนนั้นก็ตั้งวงก็ไปเล่นตามพวกประกวดโฟกซองก็ไปกับเขาอย่างเงี้ยค่ะจืนจนพอ
อ่า อ่า อ ม
entrance อะไรก็อาจจะหยุดไปช่วงหนึ่งก็ entrance ให้เรียบร้อยก่อน
ว่าต้องต้องต้องจริงจังแต่พัชชาเขาก็ไปสายดนตรีเลยที่มหิดล
จริงจัง ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วแต่แต่ตอนนั้นออนมุ่งมั่นว่าแบบต้องเข้าเภสัชอะไรเงี้ยบอกว่าตามรอยป๊ากับม้าอะไรป๊ากับแม่อะไรเงี้ยค่ะ
อื มอืมอืมอืม
จนพอเข้าได้ก็
อ๋อก็เข้าอ๋อตอนนั้นก็เลยเข้าเภสัชได้
ค่ะ
อืมเห็นไหมฮะมีความมุ่งมั่นคือคือทุกคนก็เรียนหมดเรียนเรียนเรียนหมายถึงว่าเรียนเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของเพลงหมดแต่ก็ไม่มีใครทิ้งเรื่องการเรียน
ค่ะ
ยังคงมุ่งมั่นเรื่องการเรียนต่อไปแล้ว
ครับ อ่า
อย่างเอ๊ะมุ่งมั่นที่จะไปสายไหนฮะตอนนั้น
ครับ จริงๆก็ชอบดนตรีครับชอบมากเลยเพราะว่าไปประกวดทุกที่เลยฮะที่มีประกวด
ตั้งแต่อยู่สามเสนนี่เหรอฮะ
ครับตั้งแต่อยู่โรงเรียนสวนบัวเลยครับตั้งแต่เราอยู่ประถมนะฮะก็ไปร้องเพลงค่าน้ำนมร้องเพลงชาติตอนเช้าบนแถว
อืม อ๋อเหรอ
<laughs> อะไรเงี้ยแล้วพอมีงานอื่นๆก็จะไปเล่นดนตรีครับไปอยู่สามเสนก็ไปตั้งวงอะไรเงี้ยฮะก็ไปอยู่มหาลัยรังสิตครับ
อยู่มรังสิต
ก็ไปอยู่ชมรมดนตรีก็ไปสมัครเข้าชมรมดนตรีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ แล้วคณะอะไรอะฮะ
ผมอยู่คณะนิเทศครับ
อ๋อค่ะ
นิเทศครับแล้วก็ไปประกวดประกวดดนตรีตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยครับผมก็ชอบประกวดมากเลยครับอืม
อ๋อ อืม อืมอืม
อืม
แมนนะคะ แมนตั้งใจไหมว่าจะเป็นนักดนตรีโตขึ้นหรือไม่ได้ไม่ได้คิด
จริงๆตั้งใจอยากอยากเล่นดนตรีครับแต่คุณพ่อบอกว่าถ้าเป็นถ้าใช้ถ้ายึดดนตรีเป็นอาชีพหลักคงไม่ได้ก็เลยอยากให้เรียนหมอตอนนั้นครับก็เรียนสายวิทย์เรียนหมอแต่จริงๆเราไม่ก็ไม่ค่อยไปแนวนั้นนะเราก็ชอบวาดๆเขียนๆเป็นสถาสถาปัตย์เนี่ย
แล้วแล้วแล้วเอ็นติดก็สายหมอเหรอ ส สถาปนิกอ๋อหรือเข้าเข้าคณะสถาปัตย์
ครับ ครับ
ใกล้ๆเคียงกับเขาไหม
ก็
อยู่คณะติดกันป่ะ
<laughs> ไม่ใช่ผมที่
ลาดกระบัง
ลาดกระบังครับ
อ๋อแล้วกับอ๋อของเขาก็แข็งเหมือนกัน
ครับ ครับ
อ๋อก็แข็งแรงเลยนะฮะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าเออชีวิตวัยรุ่นพอพอพอวัยรุ่นแล้วก็ยังอยู่กับดนตรี แต่ตอนเด็กๆมีใครเป็นไอดอลเป็นพิเศษไหม
อ่าก็
มีไหมเอาแม่มีใครเป็นไอดอลไหม
จริงๆตอนที่เริ่มเล่นกีตาร์เลยอะผมชอบพี่กบไมโคร
กบไมโครอ๋อใช่กบเขาก็จะมี
คือชอบเขาเท่มากตอนนั้นแบบอยากเล่นเพราะเขาเลย
อืมอืม อืมอืมเป็นรักปอนปอนไปตอนนั้น
ตอนนั้น ครับ ใช่ครับ
อืม
อาจจะของหนูอาจจะไม่ได้เป็นดาราอาจจะเป็นคุณพ่อเนี่ยแหละค่ะที่
ออนนะ อ่าเป็นใครคะเป็นคุณพ่อเพราะคุณพ่อเป็นเภสัช
ใช่ค่ะแล้วก็
อืม
อืม
ประสบความสำเร็จทั้งแบบว่าทั้ง part ที่บันเทิงแล้วก็ชีวิตงานอะไรอย่างเงี้ย
อืมแล้วคุณพ่อก็ก็อยู่อยู่ไหนฮะเป็นรับราชการหรือว่าอะไรฮะ
ตอนนี้ทำธุรกิจค่ะ
ธุรกิจส่วนตัว
ค่ะใช่ค่ะ
อืมปรุงยา
ใช่
อืม
อืม
เค เอ ครีมค่ะ
อ๋อเหรอฮะโอ้โห เค เอ ครีมด้วย <laughs> มีหน้าผิวผ่องใสเลยเห็นไหมเนี่ย
ถ้าตั้งแต่เด็ก
เอ๊ะล่ะคะเอ๊ะ มีใครเป็นไอดอล
ผมก็จริงๆผมชอบพี่แจ้ครับ
อ๋อ
พี่แจ้จตุพลแก้วการเผอิญพี่สาวพี่แจ้เป็นเพื่อนคุณแม่
อ๋อ
ครับผมแล้วผมก็ไปที่บ้านตั้งแต่ผมเด็กๆอะไรเงี้ยฮะเจอพี่แจ้แล้วพอฟังเพลงก็ชอบพี่แจ้แบบเป็นคนที่เขาเอาคือ
อืม
create ดีมากครับแต่งเพลงร้องเพลงแล้วก็เอาความเป็นไทย
โอ้เสียงเสริงอืม
เอามาให้เป็นสากลอะไรเงี้ยผมว่าผมชอบพี่แจ้อะไรเงี้ยครับฮะ
อืม อืมเอาละค่ะนั่นคือชีวิตวัยเด็กของพวกเขาดูซิว่าพรุ่งนี้วัยรุ่นเต็มๆพวกเขาเป็นยังไงกันบ้างเมื่อเข้ารั้วมหาวิทยาลัยแล้วก็มีการเดินสายประกวดแล้วก็เดี๋ยวคงจะมีอะไรอีกมากมายนะในช่วงวัยรุ่นนะเป็นช่วงที่แบบกำลังค้นหาเลย
ครับ
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
ครับสวัสดีครับ
เพลงนี้ต้องขออนุญาต